ทีนี้เรามาดูตอนที่เราเอาบรรจุภัณฑ์ไปใช้งานแล้วนะคะถ้าเราจะต้องนำบรรจุภัณฑ์ไปใช้งานแล้วเราจะต้องมีการประเมินว่าบรรจุภัณฑ์ที่เราเลือกมาใช้งานเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะใช้งานได้มีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพนะคะเราไม่ได้ไปเก็บข้อมูลหรือติดตามแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะเพราะเราใช้งานบรรจุภัณฑ์เนี่ยทั้ง supply chain ทั้งโซ่อุปทานนะคะเพราะฉะนั้นการประเมินประสิทธิภาพในการใช้งานบรรจุภัณฑ์เนี่ย ก็ไม่ได้ประเมินแค่ชั้นที่สามอย่างเดียวทั้งหมดเลยค่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการ ไปติดตามดูนะคะว่าบรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามมันใช้งานได้ดีหรือไม่ดีนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะแม้ในที่นี้จะเขียนว่าระบบบรรจุภัณฑ์คำว่าระบบบรรจุภัณฑ์ในที่นี้ก็คือ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองและก็ชั้นที่สามนะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าระบบบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยไอ้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามเนี่ยมันมีลักษณะการใช้งานเกี่ยวข้องกับสินค้ายังไงเกี่ยวข้องกับผู้ใช้งาน ในกิจกรรมโลจิสติกส์ต่างๆในลักษณะไหนนะคะ เรามาดูไปทีละหัวข้อนะคะเรื่องของสินค้าลักษณะของสินค้าอันนี้เกี่ยวข้องกับระบบบรรจุภัณฑ์ชั้นไหนถ้าเป็นลักษณะของสินค้า บรรจุภัณฑ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าโดยตรงนะคะก็มีอยู่สองบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะเอ้ยบรรจุภัณฑ์อยู่สองระบบก็คือชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนะคะอ่ะ ลักษณะของสินค้ามีผลกระทบต่อบรรจุภัณฑ์นะหลักๆก็คือบรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยแหละค่ะ อ่ะมันส่งผลยังไงยกตัวอย่าง สินค้าที่มีราคาแพง สินค้าที่มีราคาแพงแพ็กเกจมันจะเป็นลักษณะที่ยังไงคะ สวยงามใช่ไหมคะอ่าดูสวยงามซึ่งถ้าเรามองดูลักษณะ บรรจุภัณฑ์ของสินค้าที่มันขายแพงสินค้าที่มีมูลค่าสูงต้นทุนของการทำบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นไงคะ สูงไปด้วยนะคะซึ่งสินค้าที่มีราคาแพงมักจะใช้ต้นทุนในการทำบรรจุภัณฑ์ที่สูง แต่ว่าเราสามารถแยก ต้นทุนออกจากราคาขายได้นะคะเพราะว่าตัวสินค้าเนี่ยมันมีมูลค่าเราสามารถขายในราคาแพงได้นะคะเพราะฉะนั้นต่อให้เราทำบรรจุภัณฑ์ที่มันแพงนะคะเราก็มีโอกาสที่เราจะไม่รวมต้นทุนบรรจุภัณฑ์เข้าไปอยู่ในค่าสินค้าได้ในค่าขายอะค่ะในราคาขายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าราคาถูกสินค้าที่เราขายอะค่ะเราขายได้ราคาถูกอยู่แล้วกำไรเราก็น้อยอยู่แล้วนะคะถ้าเราใช้ต้นทุนสินบรรจุภัณฑ์ที่มันสูง ทำได้ไหมคะถ้าสินค้าราคาถูกใช้ต้นทุนใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีต้นทุนการผลิตสูงได้ไหมคะ ได้ค่ะได้ได้แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ราคาสินค้าเราจะต้องบวกค่าต้นทุนแพคเกจจิ้งเข้าไปด้วยอีกนะคะซึ่งมันก็ส่งผลกับเวลาที่เราจะขายของอะค่ะมันก็จะขายไม่ค่อยได้ถูกไหมคะว่าเอ้ยทำไมของมันไม่ได้เป็นของดูมีมูลค่าอะไรแต่ทำไมราคาขายมันแพงเพราะเราดันไปเลือกบรรจุภัณฑ์ที่มันมีต้นทุนผลิตสูงนะคะลองอีกสักสองตัวอย่างสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิเนี่ยลักษณะของสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิมันก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราจะต้องเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำไมคะมันสามารถทำไมคะป้องกัน อุณหภูมิได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นโฟมบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากโฟมเงี้ยเป็นฉนวนควบคุมเรื่องของความร้อนความเย็นได้อ่าสินค้าที่จะต้องไม่อยากให้มันร้อนเพิ่มขึ้นนะคะอ่าต้องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็อาจจะใช้โฟมเป็นบรรจุภัณฑ์นะเพื่อไม่ให้ความร้อนมันถ่ายเทเข้าไปในในสินค้าอย่างเงี้ยนะคะหรือ สินค้าที่เรามีการสื่อสารเรื่องของแบรนด์ เรื่องของตราสินค้านะคะให้รู้ว่าเนี่ยถ้าเป็นยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะคะอาจจะต้องเป็นบรรจุภัณฑ์ลักษณะนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่าง รู้จักยี่ห้อ Hermes ใช่ไหมคะบรรจุภัณฑ์ของ Hermes เป็นยังไงคะสี อะไรสีส้มใช่ไหม กล่องที่จะใส่อะค่ะกล่องที่จะใส่สินค้าของเขาจะมีลักษณะเป็นสีส้มกล่องก็จะทำแบบดูให้มันสวยงามนะคะซึ่งตัว สินค้าที่เราต้องการสื่อสารแบรนด์เนี่ยค่ะอ่ะมันก็มีผลกับการที่เราจะเลือกใช้ลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะว่าจะต้องออกแบบลักษณะบรรจุภัณฑ์ให้มันมีเอกลักษณ์หรือดูแล้วมันมีคุณสมบัติอะไรนะคะอ่ะอันนี้เป็นรายละเอียดแรกนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ระบบบรรจุภัณฑ์ก็คือบรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งหรือว่าชั้นที่สองนะอ่ะทีนี้เราไม่ได้มองแค่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะคะเรายังมีบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามด้วยใช่ไหมคะนอกจากตัวสินค้าจะเป็นตัวกำหนดและว่าเราจะต้องใช้บรรจุภัณฑ์ประเภทไหนบรรจุภัณฑ์แบบไหนนะคะลักษณะของกิจกรรมโลจิสติกส์ที่เกิดขึ้นนะคะกิจกรรมโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่มันบรรจุเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอะค่ะนะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าเราจะต้องใช้บรรจุภัณฑ์แบบไหนนะคะอ่ะเราไปดูว่าใน กระบวนการโลจิสติกส์อะค่ะเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนส่วนของผู้ผลิตนะคะส่วนของผู้ผลิตเรามีกิจกรรมเรื่องของอะไรคะการบรรจุสินค้าลงไปในบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะ filling ก็คือการบรรจุสินค้าในบรรจุภัณฑ์บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มีการจัดเก็บในส่วนของผู้ผลิตเพื่อที่จะทำอะไรคะ loading ก็คือเคลื่อนย้ายสินค้าขึ้นยานพาหนะไปที่ warehouse หรืออาจจะขนส่งไปที่ร้านค้านะคะแสดงว่ากระบวนการผลิตเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการใช้บรรจุภัณฑ์ในแง่ของการบรรจุสินค้าการเก็บแล้วก็บรรทุกสินค้าส่วนของผู้ขนส่ง อ่ะก็จะเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ในแง่ของการบรรทุกสินค้าอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรนะคะบรรทุกสินค้าเพื่อขนส่งไปยังปลายทางนะคะอ่ะ warehouse นะคะก็เกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่ขั้นตอนการรับสินค้าก็คือต้องตรวจสอบสินค้าที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มากับบรรจุภัณฑ์นะคะ receiving ตรงนี้ก็คือรวมถึงขั้นตอนของเรื่องของการตรวจสอบสินค้าด้วยแล้วก็เอาไปทำอะไรคะจัดเก็บเนาะ แล้วตอน picking ออกมานะคะ picking ออกมาเนี่ยในส่วนของ warehouse อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบรรจุภัณฑ์เนาะตอนรับรับเข้ามาอาจจะรับมาเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามนะคะจัดเก็บแบบเป็นบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่แต่พอเวลาที่ picking ออกเพื่อที่จะ loading หรือขนขึ้นยานพาหนะเนี่ยมันมีออเดอร์เข้ามาแล้วมันออเดอร์มันก็จะแยก จำนวนของสินค้าใช่ไหมคะเราก็ในส่วนของ picking เนี่ย มีเรื่องของการ repack เพิ่มด้วยนะคะก็คือมีการใช้บรรจุภัณฑ์ชนิดใหม่หรืออาจจะขน ขึ้นรถในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ที่ขนมาส่งตั้งแต่แรกนะคะก็มีทั้งสองแบบทั้งแบบใช้บรรจุภัณฑ์รูปแบบเดิมหรือมีการ repack ใหม่ตามคำสั่งซื้อของลูกค้าส่วน retail นะคะ retail ก็รับบรรจุภัณฑ์เข้ามานะคะก็ตรวจสอบจำนวนสินค้าที่ร้านค้าสั่งซื้อนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปจัดเก็บนะคะการจัดเก็บเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จัดเก็บทั้งทั้งบรรจุภัณฑ์ที่รับเข้ามาตั้งแต่แรกค่ะสมมติว่ารับมาเป็นกล่องใหญ่เป็นลังก็ก็เก็บทั้งลังแต่ตอนที่เป็นขั้นตอน replenishment ก็คือเรื่องของการเติมสินค้าเวลาที่จะเอาสินค้าขึ้นไปวางบนเชลฟ์หรือชั้นวางจำหน่ายอะค่ะมันจะมีการถูกเปลี่ยนสภาพบรรจุภัณฑ์ที่เคยอยู่ในชั้นที่สามนะคะก็จะออกมากลายเป็นเหลือบรรจุภัณฑ์รวมหน่วยหรือเป็นบรรจุภัณฑ์เฉพาะหน่วยที่จะแสดงบนชั้นวางสินค้านะคะ ส่วน สินค้าที่เราออกมาจากบรรจุภัณฑ์ที่ขนส่งมาจากผู้ผลิตนะคะมันก็จะกลายเป็นเวสก็คือเหลือเป็นเป็นลังขนาดใหญ่เป็นกล่องขนาดใหญ่ซึ่งตรงนี้ก็ไปเข้าสู่กระบวนการอาจจะไปขายเพื่อไปรีไซเคิลหรือร้านค้าก็อาจจะเอาไว้สำหรับเก็บของที่ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คือเอามา reuse ใช้เองในร้านนะซึ่งกระบวนการเหล่านี้ค่ะเราก็จะได้มองเห็นว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันจะต้อง ทำอะไรบ้างจะถูกทำอะไรบ้างนะคะเราก็จะได้ออกแบบได้ถูกนะคะเลือกการใช้งานให้มันเหมาะสมกับลักษณะแต่ละกิจกรรมเมื่อกี้เราไปดูเรื่องของกิจกรรมโลจิสติกส์แล้วใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะดูว่าบรรจุภัณฑ์เนี้ยนะคะมันใช้งานดีหรือไม่ดีมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพเราก็ต้องรู้เรื่องของระบบบรรจุภัณฑ์ระบบบรรจุภัณฑ์ในที่นี้ก็คือ ที่ไหนใช้บรรจุภัณฑ์ระบบไหนบ้างนะคะ ในแต่ละกิจกรรมเมื่อกี้ที่เราดูนะคะมันจะมีความเกี่ยวข้องกับระบบบรรจุภัณฑ์นะคะบางกิจกรรมก็อาจจะไม่ครบทุกชั้นทุกระดับก็คือไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามอาจจะไม่ได้ครบทุกทุกระดับนะคะ อ่ะอย่างผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตเนี่ยต้องใช้บรรจุภัณฑ์ ทุกระดับอยู่แล้วนะคะเพราะว่าต้องใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งบรรจุสินค้าใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองในการรวมหน่วยแล้วก็ใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามใช่ไหมคะในการที่จะขนส่ง พอมา warehouse นะคะ warehouse ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการจัดเก็บนะคะถ้าไม่ได้มีการต้อง repack ใหม่อ่ะบรรจุภัณฑ์เราก็ใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามอยู่แต่ถ้าต้องมีการ repack ใหม่ก็จะเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองนะคะอ่ะคือตรงนี้จะให้ดูว่า บรรจุภัณฑ์เนี่ยเราแยกออกเป็นสามระดับถูกไหมคะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะคะซึ่งการใช้งานเนี่ยบรรจุภัณฑ์มันมีการใช้งานกับกิจกรรมโลจิสติกส์ตั้งแต่กระบวนการผลิต warehouse ดี ซี นะคะแล้วก็ไปจนร้านค้านะคะซึ่งแต่ละ ส่วนเนี่ยนะคะมันอาจจะมีการสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ พี หนึ่ง เอช หนึ่ง ที หนึ่ง ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของบรรจุภัณฑ์นะก็คือถ้าอย่างผู้ผลิตนะคะเขาเป็นจุดตั้งต้นเลยที่จะใช้บรรจุภัณฑ์แต่ละระดับนะคะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามา warehouse เนี่ยเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจใหม่ตอนที่เราจัดเก็บอะค่ะเราไม่ได้แกะออกมาเราไม่ได้รวมแพ็คใหม่นะคะบรรจุภัณฑ์ตรงนี้มันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ยังชั้นที่สามมันก็ยังเป็น ที หนึ่ง อยู่แต่ถ้าเกิดสมมติเรามีการ repack ใหม่นะคะบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองก็มีการตัวเลขตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานบรรจุภัณฑ์ที่ส่งมาจากผู้ผลิตนะดูตรงนี้เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อมาจากจากภาพเมื่อกี้นะคะก็คือตรงนี้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นระบบบรรจุภัณฑ์ก็คือมีทั้งชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะคะเขาก็จะบอกว่าในแต่ละกิจกรรมโลจิสติกส์ที่เกิดขึ้นนะคะมีกระบวนการอะไรบ้างในแต่ละกิจกรรมนั้นแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ระดับไหนบรรจุภัณฑ์ชั้นไหนนะผู้ผลิตนะคะในส่วนของการบรรจุสินค้าบรรจุหีบห่อของสินค้านะคะตั้งแต่เป็นสินค้าที่เป็นชิ้นเดียวเนี่ยนะคะอ่ะเกี่ยวข้องกับ primary packaging พอจะทำเป็นแพ็คเพื่อที่จะส่งไปจำหน่ายนะคะก็จะต้องเกี่ยวข้องกับ secondary packaging นะคะพอจะขนส่งก็ต้องบรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์ ขนส่งก็เกี่ยวข้องกับ tertiary packaging ส่วนของ transport ไม่ได้ทำอะไรกับบรรจุภัณฑ์เลยค่ะคนที่เป็นผู้ขนส่งมีหน้าที่แค่ move นะเคลื่อนย้ายของเท่านั้นเพราะนั้นเขาก็จะมีความเกี่ยวข้องกับระบบบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามนะคะส่วน warehouse นะคะอ่ะมีการเกี่ยวข้องกับ ต้องเอาบรรจุภัณฑ์ไปเก็บนะแล้วก็รอออเดอร์ของลูกค้าเพื่อที่จะ เอาออกไปจำหน่ายใช่ไหมคะที่ warehouse ถ้ารับจากผู้ขนส่งเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ repack ใหม่นะคะเอาไปจัดเก็บเลยนะคะก็จะเกี่ยวข้องต่อเนื่องมาจากผู้ขนส่งก็คือใช้ยังใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามอยู่นะคะแต่ตอน picking นะคะพอจะส่งสินค้าเนี่ยตามออเดอร์ อาจจะต้องมีการแกะกล่องออกมาจัดใหม่ตรงนี้มันก็จะบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามที่เคยมีนะคะก็จะถูกเปลี่ยนแปลงขนาดไปนะบรรจุภัณฑ์ที่จะขนส่งในระดับ warehouse นะจากลังขนาดใหญ่บรรจุสมมติว่าสิบโหลอาจจะกลายเป็นเหลือห้าโหลแทนอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองการรวมหน่วยก็ รวมตามออเดอร์ของลูกค้าก็ใช้ขนาดของ secondary packaging ตามตามคำสั่งซื้อของลูกค้ามันก็มีการเปลี่ยนลักษณะของบรรจุภัณฑ์ไปนะคะ Retail Store นะคะก็เปลี่ยนแปลงตามลักษณะของการใช้งานนี่แหละถ้าเติมสินค้านะคะ replenishment เติมสินค้าการจัดวางสินค้าในร้านนะคะก็อาจจะแกะออกมาแล้วก็ขายเป็นชิ้นนะคะหรือเอามาแพ็คเพื่อที่จะขายเป็นชุดนะคะส่วนบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สามก็ เอาไปบรรจุเก็บของในร้านหรือเอาไปให้ร้านขายของเก่านะเพื่อที่จะแปรสภาพรีไซเคิลนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับระบบบรรจุภัณฑ์ก็คือรายละเอียดหรือลักษณะเฉพาะของบรรจุภัณฑ์นะคะที่เป็นที่ถูกกำหนดมาโดยเฉพาะนะคะอ่าเราอาจจะปกติเราอาจจะใช้บรรจุภัณฑ์ทำมาจากวัสดุกระดาษธรรมดานะคะ หรือบรรจุภัณฑ์พลาสติกนะคะหรือโฟมอะไรต่างๆนะคะอ่ะมันก็จะมี คู่ค้าบางประเทศหรือข้อกำหนดทางการค้านะคะที่ กำหนดว่าถ้าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มันสามารถย่อยสลายได้หรือเอาไปรีไซเคิลได้นะคะก็ต้องมีการแสดงข้อมูลเหล่านั้นด้วยนะคะหรือบรรจุภัณฑ์ที่ มีวิธีในการที่จะทำลายนะคะ เราก็ต้องกำหนดลงไปในบรรจุภัณฑ์ด้วยเช่นอันนี้เอาไปฝังนะคะอันนี้เอาไป แปรสภาพใหม่นะคะอันนี้เป็นขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของรายละเอียดของประเทศที่เราทำการค้าขายด้วยนะคะมันเป็นข้อกำหนดที่ไม่ใช่ข้อกำหนดโดยทั่วไปนะคะทีนี้เราเมื่อกี้เราได้แล้วนะคะลักษณะของระบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องกับสินค้าเกี่ยวข้องกับกระบวนการอย่างไรนะคะเราถึงจะเลือกใช้ได้ถูกทีนี้เรามาดูคุณลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการบ้างนะคะเมื่อกี้เราดูว่าใช้เกี่ยวข้องกับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามเป็นยังไงใช่ไหมคะมีรายละเอียดเฉพาะยังไงนะคะทีนี้ตรงนี้จะเป็นคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการเช่นต้องการให้มันมีการปกป้องคุ้มครองได้ต้องการให้สื่อสารข้อมูลได้ต้องการให้แบ่งขนาดจัดสรรขนาดได้อันนี้เป็นเราถือว่าเป็นคุณลักษณะหรือเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นะคะยังจำหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ได้ไหมหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์ ทางด้านโลจิสติกส์มีอยู่หกแบบหกประเภททำหน้าที่บรรจุทำหน้าที่จัดสรรทำหน้าที่ในการสื่อสาร ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เราก็ไปย้อนกลับไปอ่านอีกทีนึงนะคะเรามาดูว่า ลักษณะของบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะคะในแต่ละด้านเนี่ยเราต้องการคุณลักษณะด้านไหนบ้างถ้าเป็นเรื่องของการสูญเสียนะคะ ลักษณะที่ ที่จะ ง่ายๆก็คือป้องกันไม่ให้สินค้าเสียหายหรือเสื่อมสภาพล่ะค่ะนะคะเราต้องการบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณลักษณะที่สามารถให้ความปกป้องคุ้มครองสินค้าช่วยยืดอายุของสินค้าได้นะคะถ้าเป็นคุณลักษณะทางด้านโลจิสติกส์ด้านโลจิสติกส์ก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดเก็บเรื่องของการเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะเรื่องของการขนส่งสินค้าเนี่ยนะคะเราก็ต้องการบรรจุภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการรวมรวบรวมสินค้าแล้วก็ บรรจุสินค้าได้ในยานพาหนะที่จะเคลื่อนย้ายได้เหมาะสมนะคะ ส่วนคุณลักษณะเรื่องของการเพิ่มมูลค่านะคะ เราต้องการบรรจุภัณฑ์ที่สามารถที่จะสื่อสารข้อมูลกับผู้ใช้ได้นะคะสื่อสารข้อมูลกับผู้ใช้ได้ในที่นี้ก็คืออาจจะสื่อสารด้วยฉลาก ที่อยู่บนบรรจุภัณฑ์ฉลากที่เป็นข้อมูลของสินค้านะคะหรือมีการให้ข้อมูลของสินค้าบนบนตัวบรรจุภัณฑ์แบบไม่ได้แปะฉลากอะค่ะก็คือเป็นพิมพ์ข้อความข้อมูลลงไปเลยนะคะก็คือเป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่จะทำยังไงที่จะสามารถใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้นอกเหนือจากเรื่องของการบรรจุสินค้าลงไปนะคะการที่มีตัวติดตามข้อมูลมี tracking สินค้าบางอย่างมี tracking ติดอยู่ที่ตัวบรรจุภัณฑ์นะคะที่เราซื้อมาของบางอย่างนะคะ
ฮะ เก้า
สินค้าอุปโภคบริโภคอะค่ะบางอย่างมีระบบติดตามนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องออกแบบเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสินค้าที่บรรจุอยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะถ้าเป็นด้านวัสดุบรรจุภัณฑ์นะการที่เราจะเลือกใช้ บรรจุภัณฑ์คุณสมบัติของบรรจุภัณฑ์ก็คือเราดูที่ วัสดุเหล่านั้นนะคะมีต้นทุนต่ำหรือต้นทุนสูงนะคะ
ฮะ เข้าทันคนเดียวแต่ว่า
ลักษณะของการกำจัดซาก
เตอร์เพิ่งมา
วิธีการที่จะกำจัดซากทำได้ยากหรือง่ายนะคะนี้หลังจากที่เราได้ข้อมูลลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับสินค้าแล้วลักษณะของบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการและว่าเราต้องการให้มันทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะคะตอนนี้ เราก็จะไปประเมินการทำงานแล้วนะคะว่าบรรจุภัณฑ์นี้ใช้ได้ดีหรือไม่ดีมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพนะคะขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะสรุปออกมาได้เลยนะคะว่า เราควรจะพัฒนาปรับปรุงบรรจุภัณฑ์หรือใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วนะคะ อย่างแรกเลยเราก็เอาบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ระบบบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะคะ ไปสอบถามการใช้งานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อกี้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีใครคะ ผู้ผลิต ผู้ขนส่งใช่ไหมคะ warehouse ร้านค้า นั่นแหละค่ะ ไปถามเลยค่ะว่า บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน อย่างเช่นในกระบวนการผลิตอ่ะมันสามารถที่จะบรรจุสินค้าได้ในจำนวนที่กำหนดไหม มันมีความแข็งแรง มัน ใช้งานได้ ดีหรือไม่ดีนะคะ ตรงนี้ก็คือ กิจกรรมไหนเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ระดับไหน เราก็ถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เราในแต่ละส่วนเนี่ยจะมีการเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์แต่ละระดับแตกต่างกัน แต่ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนที่เราเรียนไปเนี่ยแม้เขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าในแต่ละกระบวนการเนี่ยเกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ระดับไหนบ้าง เราไปถามกลุ่มผู้ใช้งานเหล่านี้แหละค่ะว่าที่เขาใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามมันทำงานได้ดีหรือไม่ดีนะอันนี้ได้ข้อมูลแรกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้เป็นการประเมิน ประสิทธิภาพโดยรวมนะก็คือเมื่อกี้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่กับใครบ้าง ต้องใช้บรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งบ้าง ผู้ผลิตใช่ไหมคะ แล้วใครอีก ร้านค้าใช่ไหมคะอ่าเมื่อกี้เราถามแยกว่าแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยใช้ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วดีหรือไม่ดีถูกไหมคะ เสร็จแล้วพอเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็จะมี ข้อมูลที่ว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยในบรรจุภัณฑ์ชั้นที่หนึ่งมาจากใครบ้าง ผู้ผลิตแล้วก็ร้านค้าปลีกใช่ไหมคะ ส่วนบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองเราได้ข้อมูลมาจากใครบ้างที่ที่ใช้งานบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองผู้ผลิต warehouse แล้วก็อะไรคะร้านค้าอ่ะตรงเนี้ย เอาข้อมูลมาสรุปอีกทีนึงว่าชั้นที่หนึ่งจากที่มีคนใช้งานเนี่ยสองกิจกรรมเนี่ยสรุปแล้วทั้งสองกิจกรรมใช้งานแล้วมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพ ส่วนชั้นที่สองอ่ะผลที่ได้จากการที่เราไปถามแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยนะคะแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องเราก็มาสรุปว่า มันทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพแตกต่างกันนะคะระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองนะหลังจากที่เราทำข้อหนึ่งข้อสองไปแล้วการประเมินการใช้งานบรรจุภัณฑ์ต่อมาก็คือ คนที่ใช้งานนะคะบรรจุภัณฑ์แต่ละระดับเนี่ยเขาต้องการให้บรรจุภัณฑ์มันมีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะอะไรบ้างนะคะที่ต้องการปรับปรุงเนาะคือสรุปออกมาแล้วอ่ะโอเคประสิทธิภาพการใช้งานอาจจะต่ำสุดนะ สมมุติชั้นที่ชั้นที่สองอ่ะประสิทธิภาพการใช้งานไม่ดีเลยอ่ะเราได้ผลออกมาเป็นแบบนี้ข้อสามก็คือเราก็ต้องมาสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องกับบรรจุภัณฑ์ชั้นที่สองว่าแล้วต้องการจะทำการปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง คุณสมบัติตัวไหนเช่นบอกโอ้ใช้รวมหน่วยแล้วมันใส่สินค้าได้จำนวนไม่พอตามที่ที่ กำหนดอย่างเงี้ยนะคะหรือมันไม่แข็งแรงนะรวมหน่วยเข้าไปใส่ของไปเยอะๆแล้วมันไม่ไม่ทนนะคะ นะคะหลังจากเราทำครบทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะได้ข้อสรุปออกมานะคะว่าเราจะต้องปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ระดับไหนบ้างชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองหรือชั้นที่สามนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เวลาที่เราจะทำการ develop นะคะพัฒนาหรือปรับปรุงบรรจุภัณฑ์นะคะก็คือจะมีขั้นตอนแบบนี้นะคะ